สัญลักษณ์การชนกันผัวกูคุมที่นี่คำพูดที่ทำให้ทุกอย่างพังทลายเธอไม่รู้เลยว่านั่นคือจุดจบของทุกอย่างที่เคยมีอย่าพลาดการเปิดเผยความจริงที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลสาดน้ำซุปใส่พนักงานพลางกร่างว่าผัวกูคุมที่นี่ณห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในเมืองกรุงเทพ เสียงของฝูงชนที่เดินไปมาดังกลบเสียงทุกอย่าง แต่แล้วก็มีเสียงโหวกเวกจากทางแผนกอาหาร ผัวกูคุมที่นี่เสียงผู้หญิงดังขึ้น ตามมาด้วยเสียงน้ำซุปที่กระเด็นใส่พนักงานชายคนหนึ่ง เขาถือถาดอาหารในมือ ร่างกายเขาสั่นเล็กน้อย ใบหน้าที่เปื้อนซุปเริ่มแสดงออกถึงความตกใจ เขายืนตัวแข็งท่ามกลางฝูงชน ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ผู้หญิงในชุดสวยหรู ยืนอยู่ตรงหน้าพนักงานที่ถูกสาดน้ำซุป ร่างกายของเธอสั่นเทาไปด้วยความโกรธ และดูเหมือนเธอจะไม่สนใจใคร ท่ามกลางสายตาของลูกค้าและพนักงานคนอื่นๆที่มองมาด้วยความตกตะลึง เธอยังคงพูดด้วยน้ำเสียงกร้าว ผัวกูคุมที่นี่อย่ามายุ่งกับฉัน เสียงของเธอก้องกังวานในห้างที่เงียบไปชั่วขณะ พนักงานชายค่อยๆหันไปมองไปที่หัวหน้าของเขา เขาต้องการคำตอบ แต่ไม่ทันที่เขาจะพูดอะไรออกไป เสียงจากชายคนหนึ่งดังขึ้น คุณผู้หญิงครับนั่นคือผัวของคุณที่กำลังเดินมานี่ ทุกคนหันไปมอง และจากนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไปทันที สามีของเธอ ที่เป็นหัวหน้าของพนักงานทั้งหมด กำลังเดินเข้ามาหา เขามองมาที่ภรรยาของเขา จากนั้นเขาก็หันมามองพนักงานชาย แล้วก็พูดขึ้นว่า คุณทำผิดอะไร คุณทำให้ภรรยาของผมโกรธ ในทันทีที่พูดคำนี้ออกมา พนักงานชายรู้สึกว่าหัวใจเขาหยุดเต้น ไม่ใช่เพราะเขากลัว แต่เพราะคำพูดนั้นดังแผ่วเบา เหมือนคำประหารชีวิตที่เขาไม่ได้คาดคิด และนั่นก็เป็นจุดจบของเขา ที่เริ่มต้นจากความไม่รู้เรื่องจริง สามีของเธอไม่ใช่แค่ผู้จัดการ แต่เขาคือเจ้าของธุรกิจนี้ เจ้าของที่ทุกคนต้องเคารพ ในขณะที่ทุกคนหายใจไม่ทั่วท้อง และรู้สึกถึงความอึดอัดในอากาศ พนักงานชายไม่สามารถหลบหนีได้ เขายืนอยู่ในสภาพที่แทบจะสูญสิ้นทุกอย่างไปแล้ว แต่ในขณะนั้นเอง ภรรยาของเขาก็เริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง และสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดภรรยาของเขาก็เริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง และสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เธอสังเกตเห็นสายตาของสามีที่เย็นชา ไม่เหมือนเดิมเหมือนที่เขาเคยเป็น เหมือนเขากำลังจะบอกอะไรบางอย่างที่เธอไม่อยากรู้ ความรู้สึกของเธอเริ่มสั่นคลอน ไม่นานนักสามีก็เดินเข้ามาใกล้ และพูดด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้ง คุณทำให้ทุกอย่างพังไปหมด น้ำเสียงของเขาหล่อหลอมทุกคำพูดให้กลายเป็นดาบ มันเจาะลึกลงไปในใจเธอ เธอหันไปมองพนักงานชายที่ยืนตัวแข็ง เขากำลังรอคำตัดสิน ทั้งห้างตกอยู่ในความเงียบงัน ทุกคนเหมือนจับตามองเหตุการณ์นี้ ภรรยาของเขาหลับตาลงชั่วครู่ แต่เมื่อเธอลืมตาขึ้น สิ่งที่เธอเห็นไม่ใช่ความรักที่เคยมี แต่เป็นการตัดสินใจที่เธอไม่สามารถย้อนกลับได้ ผัวกูคุมที่นี่ แต่วันนี้เขากำลังคุมชีวิตของฉันด้วย เธอพูดออกมาเบาๆ คำพูดของเธอเหมือนจะทำให้ทุกคนสะดุ้ง และทำให้สามีของเธอหยุดนิ่งไปชั่วขณะ ราวกับว่าเขาได้ยินคำพูดที่เขาไม่คาดคิดจากปากภรรยา สายตาของสามีเต็มไปด้วยความผิดหวัง และในขณะที่พนักงานชายยืนอยู่ตรงนั้น เขารู้สึกเหมือนเวลาทั้งหมดหยุดนิ่ง จุดจบของเหตุการณ์นี้เริ่มคลุมเครือ ไม่มีใครรู้ว่าจะจบลงอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ มันเป็นจุดจบของชีวิตในแบบที่ไม่เคยมีใครคาดคิด มันเป็นจุดจบของชีวิตในแบบที่ไม่เคยมีใครคาดคิด ในขณะที่ทุกคนยังคงยืนนิ่ง ไม่มีใครกล้าหายใจลึกๆ สามีของเธอค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ มือของเขากำแน่นในท่ามกลางความเงียบ และเขามองไปที่ภรรยาของเขา เหมือนกับว่าเขาจะพูดอะไรบางอย่าง แต่แล้วก็หยุดไปในทันที เขาหันไปมองพนักงานชายที่ยืนอยู่ใกล้ๆ และพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ต่ำ คุณออกจากที่นี่ทันที พนักงานชายขยับตัวทันที เขาไม่สามารถขัดคำสั่งได้ มือของเขายังคงสั่นระริก แต่เขารู้ดีว่าเขาคงต้องไปจากที่นี่ ทุกอย่างรู้สึกเหมือนถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ เขาหันไปมองคนอื่นๆที่ยืนอยู่ในห้าง ทุกคนยังคงนิ่งเงียบ เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ภรรยาของเขายืนอยู่ตรงนั้น และรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เธอไม่สามารถหลบหนีจากสายตาของสามี เหมือนว่าเธอกำลังติดอยู่ในกรงทอง เธอไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่การกระทำของสามีก็พอที่จะบอกได้ เมื่อพนักงานชายเดินออกไป สายตาของเธอกลับจ้องไปที่สามี เธอรู้สึกถึงแรงกดดัน แต่ก็ไม่สามารถหลีกหนีจากมันได้ เพราะเธอกำลังต้องรับผลจากการกระทำที่เธอเริ่มต้น สิ่งที่เธอเคยคิดว่าเป็นแค่การแสดงออกของอำนาจ กลับกลายเป็นการทำลายสิ่งที่เธอรัก และทำลายชีวิตของเธอเองไปพร้อมกัน และทำลายชีวิตของเธอเองไปพร้อมกัน บรรยากาศรอบตัวเริ่มกลับสู่ความเงียบอีกครั้ง แต่ในใจของเธอกลับเต็มไปด้วยเสียงดังก้อง ความรู้สึกผิดและความสับสนประดังเข้ามา เธอเริ่มรู้ว่าเธอทำผิดพลาดไปไกลเกินกว่าจะย้อนกลับได้ สามีของเธอหันกลับไปยังพนักงานที่ยังยืนอยู่ในห้อง ไปเถอะอย่ามายุ่งกับภรรยาผมอีก พนักงานชายพยักหน้าและเดินออกไปอย่างรวดเร็ว ขณะที่ภรรยาของเขายังคงยืนอยู่ เธอมองสามีที่เคยเป็นคนที่รักและดูแลเธอ แต่ตอนนี้กลับเป็นคนที่เธอไม่สามารถเข้าใจได้อีกต่อไป การที่เธอเห็นเขาในสภาพนี้ มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมา มันไม่ใช่แค่ความโกรธหรือการปกป้อง แต่มันคือการสิ้นสุดของความสัมพันธ์ที่เคยเต็มไปด้วยความหวัง ความมั่นคงที่เธอเคยรู้สึกได้จากเขา ตอนนี้ดูเหมือนจะพังทลายลงไปพร้อมกับเหตุการณ์นี้ สามีของเธอเดินมาหยุดตรงหน้า เขามองเธอด้วยสายตาที่ไม่เคยเห็นมาก่อน คุณทำลายทุกอย่างแล้ว ทุกอย่างที่เราสร้างมา คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดลึกลงไปในใจของเธอ และมันทำให้เธอเริ่มเห็นภาพที่แท้จริง ว่าทุกสิ่งที่เธอคิดว่าเป็นอำนาจ แท้จริงแล้วมันคือความอ่อนแอที่ซ่อนอยู่ใต้การแสดงออก เธอรู้แล้วว่าเธอสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไปแล้ว ไม่ใช่แค่สามี แต่คือความเคารพและความสัมพันธ์ที่เธอเคยมี ทุกอย่างที่เธอทำในวันนี้ มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนว่าชีวิตของเธอกำลังหลุดลอยไปจากมือ และเธอกำลังสูญเสียสิ่งที่ไม่สามารถหามาใหม่ได้ ตอนนี้ทุกสิ่งเงียบสงัด ไม่มีเสียงใดๆเหลืออยู่ในอากาศ ยกเว้นเสียงหัวใจของเธอที่เต้นดังขึ้นในหู และเสียงคำพูดที่สะท้อนกลับมาในใจ ผัวกูคุมที่นี่ แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือ วันนี้มันกลับกลายเป็นจุดจบของทุกอย่างที่เธอเคยรู้จัก วันนี้มันกลับกลายเป็นจุดจบของทุกอย่างที่เธอเคยรู้จัก เธอยืนนิ่งท่ามกลางความเงียบความรู้สึกของความสูญเสียเข้ามาครอบงำ ไม่ว่าเธอจะพยายามคิดหาทางออกเท่าไหร่ แต่ความจริงมันชัดเจนเกินกว่าจะหลบหนี สามีของเธอยืนอยู่ตรงหน้าสายตาของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนว่าเขากำลังมองเห็นเธอเป็นแค่คนอื่น ผู้หญิงที่เคยเป็นคู่ชีวิต ตอนนี้กลับกลายเป็นคนที่เขาไม่สามารถเข้าใจได้อีกแล้ว คุณไม่เคยเห็นความสำคัญของสิ่งที่เราเคยมี คำพูดของเขาเหมือนจะเป็นคมมีดที่ทิ่มแทงใจ เธออยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่คำพูดติดอยู่ในลำคอ เหมือนว่าทุกคำที่เธอจะพูด จะทำให้สถานการณ์ย่ำแย่ลงไปกว่าเดิม ความสับสนเต็มไปหมด ทุกคนในห้างต่างมองมาที่เธอ เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนแปลกหน้า ที่อยู่ในที่ที่ไม่ใช่ที่ของเธอ และเมื่อสามีของเธอหันหลังแล้วเดินจากไป เธอรู้ว่าเขาจะไม่หันกลับมาหาเธออีก ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีการให้อภัย เหลือเพียงความรู้สึกว่าทุกอย่างที่เธอเคยมั่นใจ มันหายไปในพริบตา เธอก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่หัวใจของเธอยังคงรู้สึกหนักหน่วง เหมือนว่าทุกก้าวที่เธอเดินไป จะนำพาเธอไปสู่การสูญเสียที่มากขึ้น และในขณะนั้นเอง ภายในใจของเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทำไมถึงไม่ได้อะไรเลยจากสิ่งที่เราทำร่วมกัน คำตอบนั้นไม่ได้มาจากใคร แต่กลับมาจากการที่เธอเริ่มเข้าใจว่า ทุกการกระทำที่เราคิดว่าเป็นการควบคุม มันสามารถย้อนกลับมาทำลายเราได้ในที่สุด ไม่มีใครสามารถหลีกหนีจากผลที่เกิดจากการกระทำของตัวเอง และวันนี้เธอกำลังเรียนรู้สิ่งนี้อย่างเจ็บปวด วันนี้เธอกำลังเรียนรู้สิ่งนี้อย่างเจ็บปวด ทุกอย่างที่เธอเคยคิดว่าจะควบคุมได้ กลับกลายเป็นสิ่งที่ควบคุมเธอแทน เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังตกอยู่ในหลุมลึก ที่ไม่มีทางออก ทุกคนในห้างยังคงจับตามองเธอ แต่ไม่ใช่ด้วยความสงสาร แต่เป็นความรู้สึกของการคาดหวังบางอย่าง ทุกคนเหมือนจะเห็นว่าเธอกำลังล่มสลาย แต่ไม่มีใครกล้าที่จะยื่นมือเข้ามาช่วย สามีของเธอเดินออกไปจากที่นั่น แต่เธอไม่สามารถหลบหนีจากสายตาของตัวเอง ที่สะท้อนกลับในกระจก เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าเธอคือใครในตอนนี้ เธอเป็นแค่ผู้หญิงที่เคยมีอำนาจในมือ หรือเป็นผู้หญิงที่สูญเสียทุกอย่างที่เธอเคยรู้จัก คำพูดของสามียังคงก้องอยู่ในหู คุณทำลายทุกอย่างแล้ว มันไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดา แต่มันคือการตัดสินใจที่สะท้อนถึงความจริงที่เธอไม่สามารถหลีกหนี ว่าทุกการกระทำของเธอได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล เธอสูญเสียไม่เพียงแค่ความสัมพันธ์ แต่เธอยังสูญเสียการมองเห็นตัวเองในกระจก สิ่งที่เธอคิดว่าเป็นการควบคุม กลับกลายเป็นการทำร้ายตัวเอง และทำให้ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เมื่อเธอหันกลับไปมอง เห็นภาพของสามีที่เดินห่างไป เธอรู้ว่าไม่มีทางกลับไปได้อีกแล้ว และสิ่งที่เธอเหลืออยู่ตอนนี้ คือความรู้สึกของการสูญเสียทุกสิ่งที่เธอเคยรัก และการเรียนรู้ว่าบางครั้ง การควบคุมสิ่งที่อยู่ในมือ อาจทำให้ทุกอย่างล่มสลายไปในพริบตาการควบคุมสิ่งที่อยู่ในมือ อาจทำให้ทุกอย่างล่มสลายไปในพริบตา เธอยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนที่เริ่มกระจัดกระจายไป เหมือนเธอเป็นแค่เงาคนหนึ่งในที่ที่ไม่เคยมีที่ให้เธออยู่ หัวใจของเธอหนักอึ้ง และในขณะที่เธอพยายามจะก้าวไปข้างหน้า เหมือนว่าแต่ละก้าวที่เธอเดิน มันกลับดึงเธอให้ลงไปในหลุมลึกมากขึ้น ทุกคนที่อยู่รอบๆเริ่มหายไป เสียงที่เคยดังลั่นในห้างตอนนี้เงียบลง และเหลือเพียงเสียงฝีเท้าที่ดังก้องในหัวใจเธอ เธอไม่รู้ว่าเธอกำลังจะไปที่ไหน แค่รู้ว่าเธอต้องก้าวไปข้างหน้า แม้แต่ก้าวเล็กๆที่ไม่มีทิศทางในใจของเธอมีแค่ความรู้สึกหลากหลาย การสูญเสียความผิดหวังและการมองหาความหมายใหม่ในชีวิต เธอเริ่มคิดถึงสิ่งที่เธอทำไป และสิ่งที่เธอไม่เคยรู้ว่ามันจะกลายเป็นจุดจบ มันทำให้เธอสงสัย ถ้าเธอกลับไปแก้ไขทุกอย่างได้ จะเป็นยังไง แต่คำตอบนั้นมันไม่มี และเธอก็รู้ดีว่าไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้ เธอไม่ได้ควบคุมทุกสิ่งเหมือนที่เคยคิด สิ่งที่เธอมีตอนนี้ คือแค่ตัวเองที่ต้องเผชิญกับผลที่เธอสร้างขึ้นมา ในที่สุด เธอหยุดเดิน และหันไปมองกลับไปยังจุดที่เธอจากมา ห้างที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ตอนนี้เหลือเพียงความเงียบ มันเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับเธอ การเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยคำถามและความไม่แน่นอน แต่เธอรู้ว่าเธอต้องเผชิญมันให้ได้ เพราะชีวิตยังคงต้องดำเนินต่อไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เธอยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนไปข้างหน้า แต่เธอยังยืนอยู่กับที่ในความเงียบ เธอรู้ว่าเวลาจะไม่รอใคร แต่ในตอนนี้มันเหมือนกับว่าเวลาหยุดอยู่กับเธอ ทุกๆความคิดที่วิ่งวนในหัวของเธอเหมือนจะหยุดชะงัก และความรู้สึกของการสูญเสียก็ยังไม่จางหายไป เธอหันหลังและเดินออกจากห้างอย่างช้าๆ แต่ท่ามกลางทุกก้าวที่เธอเดินไป หัวใจของเธอกลับยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับว่าเธอไม่รู้ว่าจะไปไหน และไม่มีที่ใดที่จะทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย ความคิดถึงเรื่องสามี ความผิดหวังที่เกิดขึ้น และความสับสนที่ยังค้างคาในใจทำให้ทุกก้าวที่เธอเดินเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ข้างนอกห้างเป็นช่วงเวลาพลบค่ำ แสงไฟจากถนนสะท้อนลงบนพื้น เธอก้าวเดินไปตามทาง ไม่รู้ว่าจะหยุดเมื่อไร และไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นที่ไหน แต่เธอรู้ว่าเธอต้องยืนหยัด และเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า สุดท้าย เธอเดินไปจนถึงปากทางแยก ตรงนั้นที่เส้นทางหลายสายพาดผ่าน และในขณะที่เธอยืนมองเส้นทางต่างๆที่มีอยู่ เธอก็รู้ว่าเธอต้องเลือก เลือกที่จะก้าวไปข้างหน้า แม้จะไม่รู้ว่าจะพบอะไร แต่เธอรู้ดีว่า เธอต้องเลือกทำอะไรสักอย่าง เพราะถ้าเธอยังยืนนิ่ง ก็ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ ที่เธอต้องก้าวไปข้างหน้า แม้ว่าเส้นทางนั้นจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่เธอไม่สามารถหลีกหนีจากความจริงได้ ว่าเธอต้องเดินทางนี้ไปให้ถึง เพื่อค้นหาคำตอบในชีวิตของเธอเอง เพื่อค้นหาคำตอบในชีวิตของเธอเอง ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจ เธอรู้ว่าการเลือกเส้นทางที่ไม่แน่นอน จะเต็มไปด้วยความกลัวและความไม่มั่นใจ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นเส้นทางที่เธอต้องเดิน เพื่อค้นหาตัวเองอีกครั้ง เธอสูญเสียหลายสิ่งหลายอย่างไปแล้ว แต่บางครั้งการสูญเสียก็อาจเป็นโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ เธอก้าวเดินไปตามทางที่เงียบสงบ เสียงฝีเท้าของเธอคือสิ่งเดียวที่ดังก้องในหัว และแม้ว่าทุกอย่างรอบตัวจะยังคงสั่นสะเทือนจากสิ่งที่ผ่านมา แต่เธอก็รู้ว่า เธอไม่สามารถยึดติดกับอดีตได้อีกต่อไป ความหวังใหม่เริ่มกลับมาในใจเธอ ไม่ใช่ในแง่ของการแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ในแง่ของการเรียนรู้จากสิ่งที่เธอทำผิด เธอตระหนักว่าเธอไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้ แต่เธอสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เส้นทางข้างหน้าอาจยาวและไม่ง่าย แต่เธอก็เตรียมใจที่จะเดินไปข้างหน้า แม้จะมีความเจ็บปวดที่เหลืออยู่ แต่เธอรู้ว่าเวลาจะช่วยเยียวยา และเธอจะหาคำตอบให้กับตัวเอง วันหนึ่งที่เธอมองย้อนกลับไป เธอจะเห็นการเติบโต และเข้าใจว่าเส้นทางที่ยากลำบาก คือสิ่งที่ทำให้เธอเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น ในที่สุดเธอหันไปมองท้องฟ้าที่เริ่มมืด และหายใจลึกๆ พร้อมกับความตั้งใจที่แน่วแน่ ว่าไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เธอจะไม่ยอมแพ้ และจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เพราะชีวิตยังคงดำเนินต่อไป และเธอก็ยังมีความหวังที่ยังคงรออยู่ข้างหน้า และเธอก็ยังมีความหวังที่ยังคงรออยู่ข้างหน้า เธอเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง แม้ในใจยังคงเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ แต่เธอก็เลือกที่จะไม่หยุด เธอรู้ว่าทุกก้าวที่เธอเดินคือการเรียนรู้ และทุกการเดินทางมีจุดหมายของมันเอง ท้องฟ้าเหนือหัวเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเข้ม แสงสุดท้ายของวันยังคงฉายรอบตัวเธอ และแม้จะมีความมืดเข้ามาปกคลุม แต่เธอกลับรู้สึกถึงแสงสว่างที่ยังคงส่องมาจากภายในตัวเอง เธอไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน แต่เธอรู้ว่าเธอเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง การเดินทางนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการหาคำตอบที่ชัดเจน แต่มันคือการค้นหาความสงบภายในใจ ขณะที่เธอยังคงก้าวเดินไป เธอพบว่าทุกๆปัญหาที่เธอเผชิญ ไม่ใช่การลงโทษจากสิ่งที่เธอทำผิด แต่มันเป็นบทเรียนที่ช่วยให้เธอเติบโต ช่วยให้เธอได้เห็นว่า บางครั้งการสูญเสียอาจทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีมากขึ้น เธอไม่ต้องการกลับไปแก้ไขสิ่งที่ผ่านมา เพราะเธอเข้าใจว่าไม่มีทางย้อนเวลาได้ สิ่งที่เธอทำได้ตอนนี้ คือการใช้สิ่งที่เรียนรู้มา เพื่อทำให้ตัวเองและชีวิตของเธอดีขึ้น ในที่สุดเธอถึงจุดที่เธอรู้สึกว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้า เธอก็จะเผชิญมันได้ เธอจะไม่ยอมแพ้ต่อความล้มเหลว ไม่ยอมแพ้ต่อความเจ็บปวด และไม่ยอมแพ้ต่อการสูญเสีย เพราะเธอรู้ว่า ทุกความเจ็บปวดมีค่าของมัน และมันจะนำพาเธอไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในอนาคต เธอยิ้มให้กับตัวเอง เพราะเธอรู้ว่า ชีวิตยังคงมีความหวัง และความหวังนั้นจะพาเธอก้าวไปข้างหน้า ในวันที่ทุกสิ่งดูเหมือนจะมืดมน แต่เธอก็จะยังคงมองหาความสว่างอยู่เสมอ ในวันที่ทุกสิ่งดูเหมือนจะมืดมน แต่เธอก็จะยังคงมองหาความสว่างอยู่เสมอ ความมืดที่เคยปกคลุมใจเธอเริ่มจางหาย และแทนที่มันด้วยแสงสว่างที่ค่อยๆฉายขึ้นมา เธอเริ่มรู้สึกถึงพลังที่กลับคืนมาในตัวเอง มันเป็นพลังจากการที่เธอได้ผ่านประสบการณ์ทั้งหมดมา การที่เธอสามารถยืนหยัดและไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าชีวิตจะให้เธอเผชิญกับอะไร เธอหันไปมองรอบตัว และเห็นเส้นทางใหม่ที่กำลังขยายออกไปข้างหน้า แม้จะไม่แน่นอน แต่มันก็เต็มไปด้วยความหวังใหม่ เธอเดินต่อไป ไม่ใช่เพราะเธอมีคำตอบสำหรับทุกอย่าง แต่เพราะเธอรู้ว่าการเดินไปข้างหน้า คือทางเดียวที่เธอสามารถรักษาความหวังไว้ได้ เธอรู้ว่าอนาคตจะยังคงท้าทาย แต่เธอก็รู้ดีว่าเธอไม่อยู่คนเดียว ในใจของเธอมีความเชื่อที่เติบโตขึ้นทุกวัน ความเชื่อว่าเธอสามารถเผชิญกับทุกสิ่งที่เข้ามา และในที่สุด เธอจะพบคำตอบที่แท้จริงของชีวิต การเดินทางของเธอยังคงดำเนินต่อไป ทุกก้าวที่เธอก้าวไป คือการสร้างสิ่งใหม่ๆ แม้จะมีอุปสรรคหรือความยากลำบาก แต่เธอก็ไม่หวั่น เพราะเธอเชื่อในตัวเอง และเชื่อว่าเส้นทางที่เธอเดิน จะนำพาเธอไปถึงสิ่งที่ดีกว่าในที่สุด วันนี้อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ แต่มันคือการเริ่มต้นที่เธอมีความมั่นใจ ว่าเธอสามารถก้าวผ่านทุกความท้าทายไปได้ ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เธอจะเดินไปด้วยความมั่นใจ เพราะเธอรู้ว่า การเดินไปข้างหน้า คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตยังคงมีความหมาย และในที่สุดเธอก็พบว่าความหมายที่แท้จริงของชีวิต ไม่ใช่การควบคุมทุกสิ่ง ไม่ใช่การหาคำตอบที่ชัดเจน แต่คือการยอมรับและเดินไปข้างหน้า แม้จะไม่รู้ว่าเส้นทางนั้นจะพาเธอไปที่ไหน เธอได้เรียนรู้ว่า ทุกการสูญเสีย ทุกความเจ็บปวด มันเป็นบทเรียนที่ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น และสิ่งที่เธอสูญเสียไป ก็ยังคงมีค่ามากมาย เพราะมันได้ช่วยหล่อหลอมให้เธอเป็นคนที่เธอเป็นในวันนี้ ในช่วงเวลาที่เธอยิ้มให้กับตัวเอง เธอรู้ว่า ทุกความท้าทายที่เธอเผชิญ ไม่เคยทำให้เธออ่อนแอ แต่กลับทำให้เธอมีความเชื่อในตัวเองมากขึ้น และเข้าใจว่าชีวิตไม่ใช่การแสวงหาความสมบูรณ์แบบ แต่คือการหาความสุขในทุกช่วงเวลาของการเดินทาง เมื่อเธอก้าวไปข้างหน้า ไม่ใช่เพียงแค่การเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง แต่เป็นการเดินทางเพื่อค้นหาความสงบภายใน และแม้ว่าเส้นทางนั้นจะยังคงไม่แน่นอน เธอก็รู้ว่าเธอไม่เดินเดียวดาย เพราะความหวังที่อยู่ในใจ จะคอยนำทางเธอไปเสมอ และที่สำคัญที่สุด เธอได้เรียนรู้ว่า ชีวิตคือการเลือก เลือกที่จะอยู่กับตัวเอง เลือกที่จะยอมรับความไม่สมบูรณ์ และเลือกที่จะก้าวไปข้างหน้า ด้วยความมั่นใจ เพราะชีวิตจะไม่มีวันสิ้นสุด จนกว่าเราจะเลือกหยุดเดินเอง เธอหยุดมองท้องฟ้าอีกครั้ง และรู้สึกถึงความสบายใจที่มาพร้อมกับการปล่อยวาง วันนี้เป็นจุดจบของการเดินทางครั้งหนึ่ง แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ ที่เธอจะเผชิญไปด้วยความกล้าและความหวัง และแม้ว่าทุกอย่างจะยังคงเปลี่ยนแปลงไป เธอรู้ว่าเธอพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า กับความเชื่อในตัวเองที่ไม่เคยจางหาย